สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับ มาอยู่ที่บ้านภูแก้วครับ บ้านภูแก้ว มาเบิ่งสินค้า OTOP ครับ ทำไม้กวาดส่งออกทั่วโลกครับผม ไม้กวาดตาช้าง กำลังถ่ายเถ้าแก่ใหญ่ครับ กำลังขั้นตอนแรกครับ เจาะไม้ครับ ขั้นตอนแรกครับผม ไม้กวาดตาช้างครับ บ้านภูแก้วครับ สินค้า OTOP ช่วงนี้เฮ็ดนำบ่ทันครับพี่น้อง ทางเหนือน้ำท่วมครับ ไปส่งปุ๊บ มาปั๊บครับ มันใช้ไม้กวาดหลายครับพี่น้อง พาพี่น้องมาอยู่ที่โกดังครับ ไม้กวาดทางมะพร้าวตาช้าง บ้านภูแก้ว สินค้า OTOP ครับผม เฮ็ดมากว่ากี่ปีแล้วครับผม
โอ้ย บ่แม่นสิเป็น 20 แล้วบ่
ทำมา 20 กว่าปีครับ ฝีมือไม่มีผิดหวังครับ ใช้ทนใช้นานครับ ไม้กวาดตาช้างบ้านภูแก้ว ไม่มีหลุดไม่มีร่วงครับพี่น้องเอ้ย ใช้ดีคัก เบิ่งเนี่ย คนงานเพิ่นมีทุกหม่องทุกแก่ครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งเรื่อยๆครับ นมก็ได้ขายครับ คนละถุงสองถุงครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งคุณยายมันครับ อายุ 87 แล้วครับ นี่ครับ เพิ่นยังขันไม้กวาดได้ยังงามครับพี่น้อง สุดยอดครับ สินค้า OTOP ครับ อยู่บ้านภูแก้วครับ ไม้กวาดตาช้าง ใช้ทนใช้นานครับ ใช้ทนใช้นานครับ ไม้กวาดตาช้างของเรา เอาแบ่งหน้าที่กันครับ คนดึงก็ดึงครับ ทางนี้ดึงครับผม ขั้นตอนดึงครับ เนี่ยใช้แฮงหลายครับ โปรโมครับ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย อย่าว่ามันถูก อย่าว่ามันแพงครับ เบิ่งเพื่อสิได้แต่ละด้ามครับ
เพื่อสิได้
ดู เพื่อสิได้ครับ ดึง ดึง ครับผม บ่มีหลุดครับ เบิ่งมันเฮ็ดพี่น้อง โอ้ ดึงเบิดเหื่อเบิดแฮงครับ ทั้งตะปูครับผม ไม้กวาดทางมะพร้าวครับ บ้านภูแก้ว ไม้กวาดตาช้าง ใช้ทนใช้นาน ใช้ไปตลาดก็ได้ ไปวัดไปวา ไปได้ทุกที่ครับ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลด คุณแม่เพิ่นก็ใจดี ซื้อนมคนละถุงสองถุงครับ ใจดีครับครับ มาได้เบิดครับ ได้เบิดสุอัน ไปแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งคุณแม่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสานครับ สุดยอดครับ ใช้ทนใช้นานครับ บ่มีหลุดง่ายครับ เจ้าของเพิ่นรับประกันครับ ไม้กวาดตาช้างบ้านภูแก้ว อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ ส่งออกทั่วประเทศไทยครับ ตอนนี้ทำไม่ทันครับ เถ้าแก่ว่า ออเดอร์ทั่วประเทศไทยส่งได้หมด สนใจเฟซบุ๊ก ไม้กวาดตาช้างบ้านภูแก้ว สวยงามครับ คงทน แข็งแรง เบิ่งโกดังเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย เนี่ย ไม้กวาดทั่วประเทศออกจากนี่เบิดครับ บ่ไปแต่ไสครับ
เชียงใหม่ เชียงราย ลำปางลำพูน
ครับ
อุตรดิตถ์
โพน
พิษณุโลก ส่งเบิด
ไล่ทั่วครับ ลาวก็ไปครับ สุดยอด เบิ่งโรงงานไม้กวาดครับผม พาพี่น้องครับ เบิ่งโรงงานเฮ็ดไม้กวาด สินค้า OTOP บ้านภูแก้ว ทำมากว่า 30 ปี ไม่มีหลุด ไม่มีร่อน ใช้ทนใช้นาน ตาช้าง อ้าว คนละแผนกครับ คนตัดก็ตัด คนมัดก็มัดเด้อครับพี่น้องเอ้ย เวลาซื้ออย่าจ่มแต่ว่ามันแพงครับ เบิ่งเพื่อสิได้ครับ คนงานเป็น 20 30 ครับ เอาด้านนี้ก็ ด้านนี้มัดครับผม มัด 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 โอ้ ทางหนึ่งมัด ทางหนึ่งขัน คนละแผนกครับ ทั้งมัด ทั้งขัน ทั้งขัน ทั้งมัด ขอบคุณหลายครับที่ใช้บริการนมเปรี้ยวดีไลท์ครับ คนละถุง คนละถุงครับพี่น้อง มื้อนี้สุดยอด ฟุกคักพ่อค้า บ่ต้องย้านหลุดครับ เบิ่งให้เพิ่นดึงพี่น้องเอ้ย จนเสาเฮือนสิหัก ดึงคักดึงแน่ครับ <laughs> บ่ต้องย้านหลุดครับพี่น้อง จนเสาเฮือนสิหลุด เบิ่งเพิ่นดึงครับ รับประกันครับผม นี่ครับ ดึงแล้วครับ สวยงามครับ ส่งออกทั่วประเทศไทยครับ สินค้า OTOP บ้านภูแก้วครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย โรงงานผลิตไม้ขยันที่ใหญ่ที่สุด
ดังก็ไม้กวาดสุโขทัยนี่ล่ะ ดังกว่าหมู่ในประเทศเลย
เหรอ โอ้
ดังมาได้
ดังมา
30 ปีแล้ว
กว่า 30 ปีแล้วนะครับ ไม้กวาดสุโขทัยบ้านโพแก้ว
ชื่อเสียงมากกว่า 30 ปีแล้ว ไม้กวาด
ใช้ทนใช้นานครับ ครับ พาพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ วิธีการเฮ็ดไม้กวาดครับผม บรรยากาศครับ อยู่ที่บ้านภูแก้วครับผม คนละแผนกครับ คนดึงก็ดึงครับ คนมัดก็มัดครับ เพื่อสิได้มาแต่ละอันครับพี่น้อง ทำมากว่า 30 ปีครับ ส่งออกทั่วประเทศไทย ดังที่สุดในประเทศไทย ไม้กวาด
พรุ่งนี้จะเอาไปเชียงราย เชียงใหม่เนาะ เชียงใหม่ 3,000
พรุ่งนี้จะขึ้นเชียงใหม่
3,000
3,000 แล้วครับตอนนี้
อีก 4 วันจะไปอุตรดิตถ์เหรอ
อุตรดิตถ์ก็จะไปครับ ไปแพร่ครับ
อาท นั่นก็ไปลำปาง
มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไม้กวาดครับพี่น้อง อยู่บ้านภูแก้วครับผม เพื่อสิได้แต่ละด้ามครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนมเปรี้ยวด้วย สุดลูกหูลูกตาครับ แม่นเบิดครับผม สินค้า OTOP ครับ ไม้กวาดบ้านภูแก้วครับ นี่มันกระดึงนะครับ มันดึง มันกระดึงครับผม บ่ต้องกลัวหลุด ดึงมันกระดึงนะครับ ครับพี่น้องครับ มาอยู่ที่สินค้า OTOP ครับ บ้านภูแก้วครับ ผลิตไม้กวาดส่งออกทั่วประเทศไทยครับผม อันนี้คุณแม่เพิ่นกำลังสานครับ
คุณแม่ คุณแม่ ทางเฮียนมีกิน
คุณแม่กำลังสานครับ เป็นคุณแม่สานไม้กวาดครับผม โกดังครับ โกดังครับ เดี๋ยวจะส่งขึ้นเชียงรายแล้ว บรรยากาศครับ อยู่บ้านภูแก้วครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย โรงงานผลิตไม้กวาด ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีมีความสุขครับผม